จริงๆเลย ลูกผู้ดีแบบ โอ้ลูกครึ่งอย่างเงี้ยสวยว่ะ ใจว่าจะเอา M หรือ L ดี หลับอยู่หลังบ้าน วัน ตื่นแล้ว แต่เขาไม่ได้ออกนะคะ เพราะว่าอะไร นี่มาเลือกซื้อของให้ลูก นี่อ้วนมันจะใส่เขา
อันนี้เธอจ่าย
ฮะ
อันนี้เธอจ่าย
ตลกละ ในไซส์ S ไอ้อ้วนจะใส่ได้ปะวะ เฮ้ยแต่มันน่ารักนะดูดิ อันนี้ก็น่ารัก แต่เนี่ยมันไม่มีกุ้งกิ้งมันยังเหมือนสาวคาวบอยเลย นี่ไซส์ S น่าใส่ไม่ได้ กำลังตัดสินใจว่าจะเอา M หรือ L ดี อะไรดี อันนี้ L
M M เอา M
L อันนี้ M สีม่วงก็น่ารักนะ <laughs> มันจะใส่ได้เหรอวะมันเล็กจังวะ เอ๊ะ
เธอดูด้วยมันใหญ่แค่ไหนว่า หัวกับขามันเล็ก
หรอ เวยนี้ M ก็น่ารักนะ ดูดิ เอาสีไหนดีอะ มีคิวศูนย์ศูนย์สามแปดสิบสามบาทนี้แปดสิบสามบาท
ตังมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาด
อันนี้น่ารักไหมล่ะ
เขียวน่ารักสุดละ
เอาไหนดีอะ
เขียว
ดูดิ สวยทั้งคู่เลย เขียวเนาะ แล้วก็ปลอกคอนี้ด้วย จัดไป จ่ายตังค์
เธอจ่าย
เออ หลับอยู่หลังบ้าน วัน ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว อ้วน
มันไม่ใช่เวลาใช่ไหม เอ๊ะ
เฮ้ยเว้ยตาสลืมสลืออยู่เลย งงงง
มันไม่ใช่เวลา
สามีกับป๊าป๊ากลับมาแล้วไง ไม่ทำงานใช่ไหม
ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลาใช่ไหมหึ
โอ้ยตายัง อยากหลับอยู่เลยนะเพิ่งตื่น <laughs> จุ๊บก่อนจุ๊บลูกก่อน ชุดแต่ เราซื้อชุดมาแล้วแต่ แต่ลูกเรายังหลับอยู่ นางแบบหลับอยู่นะคะ โอ้นางแบบนอนกลางวัน นี่มันมีซื้อชุดมาฝากหมูอ้วน สวยไหม เธอว่าเหมาะกับลูกใช่ไหม เป็นไง จึงปะ แล้วก็มีอันนี้ อุ๊ยอุ๊ยตื่นเต้นเหรอ อุ๊ยน้องตื่นเต้นนะ หนูจะนอนก่อนก็ได้นะลูก เป็นไงสวยไหม อันนี้ฉันว่าเหมาะ เหมาะแน่ๆ เนาะ มันน่ารักเนี่ย โอ้โอ้ดูเขาชอบเขารู้ว่าเป็นของเขา นอนก่อนไหม ค่อยตื่นมาถ่ายเนาะ ค่อยตื่นมาถ่ายให้พี่ๆดูว่าหนูจะแต่งเข้าไหม ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันมีเก็บให้เนาะ คือว่าเขาไม่ยอมนอน เขาอยากใส่เลย ใช่ไหม จะลองเลยใช่ไหม จะลองให้พี่ๆดู แกะก่อน แกะไงวะ น่ารักว่ะ จึ้งอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มามา มาแล้วมาใส่ เขารู้ <laughs> คือ คือให้ลองใส่ลูกไม่ได้ให้ออกไปเที่ยว ไหนลองสิ ไหนมามีลองสิ อุ้ย อุ้ย น่ารัก อันนี้ไม่ได้ใส่แบบว่าให้ออกไปแล้วใส่แล้วก็เดินออกไปนะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ถ้าใส่ถ่ายรูปอะได้อยู่นะ เพราะว่าอันตรายไงเวลาเราปล่อยน้องไปเที่ยวใช่ไหมแล้วทีนี้ เผื่อน้องเกิดอุบัติเหตุไปแบบว่าไปก่ออะไรกับพวกอย่างเงี้ย แล้วตรงเนี้ยมันจะรัดคอเขาได้ มันจะทำให้เขาแบบเกิดอันตราย อ้อ สวยว่ะอ้วนขอดูหน่อยชี เอ้ยตัวแข็งไง ขอดูหน่อยนะคนเก่ง อู้ สวยสวยสวย นี่นี่ใส่แบบนี้ก็ได้นะ อุ้ยสวยว่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ไปแล้ว อุ้ย โคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักว่ะ กินขนมไหม เดี๋ยวมีเอาขนมให้กิน เก่งมาก เดี๋ยววันนี้ต้มกุ้งให้กินด้วย อุ้ยสวยว่ะ ให้ใส่ถ่ายรูปเล่นเฉยๆไม่ได้ให้ออกหรอก มันอันตรายใส่แบบนี้แล้วมันอันตรายลูก มันไม่ได้เป็นปลอกคอนิรภัย มันลูกคุณหนูจริงๆเลย ลูกผู้ดีแบบ โอ้ลูกครึ่งอย่างเงี้ยสวยว่ะ ฉ่ำมาก โอ้ยหม่ามีถูกใจสุดๆเลยน้องแล้วน้องถูกใจไหมคะ แต่น้องขี้ตาย้ำมากเลยเพราะว่าน้องเพิ่งตื่นนะคะ แต่ดูใส่หางแล้วเหมือนจะไม่ค่อยชอบนะคะ <laughs> นี่นี่นี่บิดขี้เกียจนิดนึง เขาคิดว่าเขาจะได้ออกนะเนี่ย แต่เขาไม่ได้ออกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกลางวันอยู่ มันร้อนลูก เดี๋ยวไปแกะออกดีกว่าทุกคน แล้วเราจะมาลอง ชุดไอ้นี่ให้เขา แล้วยังเหลืออีกชุดหนึ่ง ใช่ไหมลูก น้องเขียว น้องเขียวเขียวเขียวแก่มาก แต่ป๊าป๊าบอกว่าสวยนะคะ ชุดนี้เข้ากับน้อง ตอนแรกมามีจะเอาสีม่วงอะ แต่ป๊าป๊าบอกว่าสีเขียวนี่แหละ ตอนแรกมามีจะเอาไซส์ L ป๊าป๊าบอกลูกไม่ได้ตัวอ้วนขนาดนั้น เลยต้องเอาไซส์ M มาใส่ มา เดี๋ยวลองกัน